แต่แลมแต้มแต่ สวัสดีท่านคนดูทางบ้านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอตาคุมังงะการพากย์ของโอตาคุมังงะกันด้วยนะครับ จุ๊มมั่วไปแล้วครับ
เพื่อช่วยเหลือภรรยาจากยอดเขาเทพ ข้าเฟิงเปยเสวียน ปล่อยภรรยาของข้า ไม่อย่างนั้นข้าจะทำลายสำนักเต้าเชิญของเจ้า ยุนเอ๋อ ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของยอดเขาเทพ เหมือนว่าครั้งนี้เองก็ข้าจะ ผิดคำสัญญาอีกแล้วสินะ ตายที่นี่ ในอีกด้านหนึ่ง หยานฟางอัจฉริยะหนุ่มในมิติที่แตกต่างจากเฟิงเปยเสวียน เขากำลังเข้าร่วมการประลองในสำนัก โดนแผนการของรั่วจงเล่นงาน พร้อมกับดวงจิตของหยานฟางที่ค่อยๆหายไป ดวงจิตของเฟิงเปยเสวียนก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน บนร่างกายของหยานฟาง สองดวงจิตหนึ่งร่าง เออหยุนเอ๋อชวีเอ๋อ ข้ากลับมาเกิดใหม่แล้ว เผชิญหน้ากับความเกลียดชังของชาตินี้ หยานฟางแกตาย ไปตายซะ วันนี้ข้าจะขอเก็บกวาดตระกูลหยานให้สิ้นซาก ข้าควรจะทำยังไงดีล่ะ แต่ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น หรือพบกับอะไร ต้องมีสักวันที่ข้าจะได้กลับไป กลับไปสถานที่แห่งนั้น ยุนเอ๋อสวีเอ๋อ รอนานเลยสินะ ข้ามารับพวกเจ้ากลับบ้านแล้ว แต่ว่าสิ่งที่รอข้าอยู่หลังจากพังประตูภูเขาเซียนก็คือ เหล่าเทพ
เฟิงไปเสวียน เจ้าทำให้ข้าแปลกใจไม่น้อยเลยนะ ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมาปรากฏตัวที่นี่อีกครั้ง
ข้าจะทวงทุกสิ่งที่ข้าเสียไปกลับคืนมา ข้า จะสังหารเทพ